ในคลิปนี้เรามาพูดเรื่อง Jump Start ซึ่งเป็นตอนที่ 3 นะครับ เป็น Jump Start ที่เป็นบริการขอเหรียญแบบการขุดนั่นเองไปชมกันครับ กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับโปรอ๋องนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้โปรอ๋องกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดเรื่องบริการ Jump Start ใน OKX กันนะครับ ยังวนเวียนกันอยู่เรื่อง Jump Start เพราะว่าช่วงนี้มีบริการแบบนี้ออกมาค่อนข้างบ่อยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยคนที่ถือเหรียญ OKB และเป็นผู้ที่เทรดอยู่ใน OKX อยู่แล้วนะครับ ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะ ดังนั้นวันนี้เรามาพูดกันว่า Jump Start แบบขุดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เป็นพอสังเขปนะ ซึ่งเดี๋ยวจบคลิปนี้ปุ๊บปอก็จะไปขุดให้ดูด้วย แล้วก็จะมาเป็น Jump Start ตอนที่ 4 เป็นผลจากการขุด Jump Start นั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่ตัวแอปพลิเคชันของ OKX เหมือนเดิม ซึ่งเราอยู่ที่หน้าแรกนะ ตอนนี้เราก็จะมาดูที่ว่าJump Start เนี่ยเห็นไหมเขามีตรงนี้ขึ้นมา hot นะ แสดงว่าเอ้ยถ้ามันแดงขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรใหม่ๆมาแน่นะครับ มันมีบริการใหม่ขึ้นมา ซึ่งเขากำลังดำเนินการอยู่นะครับ เห็นไหมพร้อมดำเนินการ เป็นการขุดด้วยนะ เราต้องดูด้วยว่า Jump Start แต่ละอันเนี่ยมันเป็นขุดหรือว่าเป็นซื้อเหรียญนะ อย่างเช่น ORB เนี่ยมันเป็นการซื้อเหรียญนะครับ เป็นการลดราคาเหรียญเพื่อให้ผู้ถือ OKB สามารถซื้อได้ราคาถูกนะครับ เห็นไหมกาลิอย่างเงี้ยใช่นะครับ ส่วนการขุดเนี่ยอย่างเหรียญเลเนี่ยเป็นการขุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เรามาพูดกัน Jump Start การขุดนะครับ การขุดนะ ก็คือการ staking หรือ mining นั่นเอง
Yeah.
เราก็มาเข้ามาดูกันนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียด ส่วนคลิปหน้ามาเข้าร่วมแล้วก็ผลที่ได้นะครับ รายละเอียดก็คือกดที่ปุ่มรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดข้างใน ซึ่งวันนี้ที่ทำคลิปเนี่ยมันยังไม่ได้เริ่มนะ ยังเหลือเวลาในการที่คุณจะเก็บสะสมเหรียญ OKB อยู่ 3 วันนะครับ เขาจะประกาศล่วงหน้าเนี่ยก็ 2-3 วันทีเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยเห็นได้ว่าเขาเริ่มก่อนกำหนดเนี่ย3วันนะครับ ก่อนที่เขาจะเริ่มนะ แล้วเรามันมี pool อะไรบ้าง ก็จะมี OKB Reward Pool กับ WAXP Reward Pool มันจะมีพอ2 pool ให้เลือกนะ เราจะถือเหรียญอะไรก็ได้ ถือเหรียญ OKB ก็ได้ หรือว่าจะถือเหรียญ WAXP ก็ได้นะครับสามารถเอามาขุดได้ทั้งคู่นะครับ
Yeah.
ดังนั้นเราก็มาดูกัน แต่ปัจจุบันนี้เราลองเข้าไปดู WAXP ตรงนี้มันมีข้อมูลนะ ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลมาให้นะครับ ข้อมูลยังมีอยู่แค่ตัว OKB Reward Pool อยู่นะครับถ้าเกิดว่า ครั้งหน้าได้เห็นตรงนี้ก็อาจจะ capture หน้าจอมาให้ดูกัน อ่ะมาดูกันครับสำหรับ OKB Reward Pool เนี่ยก็คือเขาแจกจ่ายเหรียญให้จำนวน 40 ล้าน BRWL นะครับตรงนี้ชื่อโครงการก็คือ BRWL นะครับ Blockchain Baller เป็นลักษณะของเกมนะ Play to Earn นั่นเองเป็นเกมนะ ซึ่งเราสามารถไปอ่านรายละเอียดได้ด้านล่างนะครับ มันจะมีรายละเอียดของโปรเจกต์เราสามารถอ่านตรงนี้ได้นะเนี่ยนะ Blockchain Baller is a law this pay to earn นะก็ชัดเจนเลยว่ามันเป็นเกี่ยวกับตัว NFT เป็นเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ อ่ะเรามาดูรายละเอียดกันตรงนี้ว่าเราจะ ดูและพิจารณาเข้าร่วมมันได้อย่างไรนะครับณวันนี้นะครับปุ่ม 2 ปุ่มนี้ยังกดไม่ได้นะครับ ปุ่มเลิก staking กับปุ่ม stake ยังกดไม่ได้เพราะยังไม่ถึงเวลาใน ที่เขากำหนดเอาไว้ก็คือเหลือเวลาอีก 2 วัน 21 ชั่วโมง 49 นาทีโดยประมาณนะครับ เหรียญสำหรับ OKB ผู้ที่ถือ OKB ต้องมาดูตรงนี้นะ OKB Reward Pool แต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่ถือ WXP ก็ต้องไปดูที่ WXP Reward Pool นะวันนี้เรามายกตัวอย่างแค่ OKB Reward Pool เท่านั้นเรา มาดูตรงนี้ครับ supply สำหรับ session นี้คือขุดได้เต็มที่เลย 400 ประทานโทษครับ ขุดได้เต็มที่เลย 40 ล้านนะครับ BRWL นะครับ ขุดได้เต็มที่เลย 40 ล้านนะครับเขาแบ่งให้ขุดนะครับ แล้วก็ Take Staking เนี่ยตอนนี้ยังศูนย์อยู่ยังไม่มีการขุดออกไป เพราะว่ายังไม่เริ่มการขุดนะครับ ส่วน My Stake ก็เป็นส่วนของเราครับ ส่วนของเราก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ Staking Limit เต็มที่ต่อ 1 user นะครับ คุณจะมี OKB 10,000 เหรียญคุณก็สามารถเอามา stake ได้แค่เต็มที่คือ 1,000 OKB เท่านั้นนะครับ ได้เท่านี้นะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ stake เท่าไหร่ สมมติว่าเรามี 1,000 เราจะ stake แค่ 500 ได้ไหมก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนที่กด stake เนี่ยเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ กด stake ปุ๊บมันจะมีให้เลือกว่าจะ stake จำนวนเท่าไหร่ จะเอาทุนที่มีเนี่ยเท่าไหร่ไป stake นั่นเอง คราวนี้เนี่ย ข้างล่างนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น reward นะครับ เมื่อมีการ stake เนี่ยก็จะมีการคำนวณตลอดเวลาเลยนะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามี reward เข้ามาที่บัญชีเราสามารถกดถอน reward นั้นได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่บอกเริ่ม stake ไปก็มาดูกันว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ แล้วมันทำอย่างไรแล้วผลลัพธ์ที่ได้ประโยชน์ที่ได้มันเป็นอย่างไร ณวันนี้ยังทำอะไรกับมันไม่ได้นะTo be claim ก็คือเหรียญที่มันขุดออกมานะ ขุดออกมาเท่าไหร่ แล้วเคลมไปหรือยังข้างล่างคือเคลมมาหรือยังคือ สมมุติว่าเราขุดออกมา 10 เหรียญ นะครับ ถ้าเราเคลมกดถอนไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 10 ตรงนี้แหละนะครับ 10 นะจะมาอยู่ข้างล่าง ส่วนข้างบนก็จะกลายเป็น0ก็คืออ้าวเคลมไปแล้วนี่คุณขุดออกมา 10 แล้วคุณเคลมถอนออกไปแล้ว ก็แสดงว่าข้างบนเนี่ย ข้างบนที่เขียนว่า to be claim เนี่ยคือเหรียญที่ขุดมา 10 เนี่ยถูกถอนไปแล้วมันก็เลยกลายเป็น0นะครับ ดังนั้นเนี่ยเคลมไปแล้ว10เหรียญก็จะมาดูด้านล่างพอผ่านมาอีก2วันนะครับคุณขุดมาได้อีก10เหรียญสมมุตินะ ข้างบนก็จะเป็น10ข้างล่างก็จะ10พอเรากดถอนปั๊บ ข้างบนจะเป็น0ครับข้างล่างก็จะกลายเป็น20อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะ โดยประมาณอย่าลืมครับเหมือนเดิมนะเราก็ต้องมีข้อกำหนดอยู่2ข้อนะครับคนที่จะเข้าร่วมเรื่องตรงนี้ได้เนี่ยเราจะต้องมีการยืนยันระดับ2ขึ้นไปนะครับลองไปดูคลิปตอนสมัครได้นะครับว่าระดับ2ยืนยันอย่างไร ส่วนข้อกำหนดข้อที่2ก็คือปริมาณการเทรดใน30วันก่อนเวลาขุดเนี่ยก่อนเริ่มขุดนะครับ ก็คือต้องมีปริมาณการเทรดที่มูลค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 5,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ การขุดเนี่ยตรงนี้สำคัญที่สุดเลยข้อ1นะก็คือ mining เขาจะเริ่มสตาร์ตตอน 8 โมงเช้า UTC 8 โมงเช้า UTC ก็คือบวก7นะครับจะเป็นเวลาประเทศไทย บวก7ก็คือบ่าย3โมงนะครับแล้วมีเวลาขุดกี่วันครับ บ่าย3โมงของวันที่27นะครับเริ่มขุดนะแล้วก็ขุดสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่ ก็คือสิ้นสุดวันที่30นะครับบ่าย3โมงเหมือนกันมีเวลาทั้งหมด72ชั่วโมงในการขุดนะ ก็คือ3วันนะครับเริ่มบ่าย3โมงวันที่27สิ้นสุดบ่าย3โมงวันที่30เดือนมีนาคม ซึ่งอันเนี้ย ใครมาดูคลิปนี้แล้วโอ้โหจบไปแล้วมาพูดทำไมคือจริงๆบอกอยากให้ทุกคนเข้าใจหลักการนะครับครั้งหน้าเจอจะได้รู้ว่าโอเคจะเข้าร่วมอย่างไร คราวนี้เนี่ย ก็ข้างล่างก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ เข้าร่วมนั่นเราต้องมีข้อจำกัดข้อกำหนดยังไงบ้างเพื่อที่จะเข้าร่วมครั้งนี้นั่นเองนะครับ แล้วไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันตอนที่ป๋องเข้าร่วมการขุดแล้วก็ขุดเสร็จแล้วเนี่ย มันคุ้มค่าไหมนะครับกับ เหรียญ OKB ที่เราถืออยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยป๋องมีเหรียญ OKB อยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไป ก็ยังคงมีเหรียญ OKB อยู่เท่าเดิมนั่นแหละตามที่ป๋องได้คืนมาจากตอน Jump Start ที่2บอกยังไม่ได้ขายออกนะครับ ก็ยังมีอยู่นะ มี OKB อยู่เท่าเดิมนะครับ ก็คือ 50.73 ซึ่งป๋องอาจจะมองว่าเฮ้ยการขุดมันคุ้มค่าจะไปซื้อมาเพิ่มอะไรเงี้ย ก็อาจจะไปซื้อมาเพิ่มอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละท่านนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของ Jump Start เกี่ยวกับการขุดใน OKX นั่นเองยังไงเดี๋ยวมารับชม Jump Start การขุดซึ่งเป็นตอนต่อจากตอนนี้นะครับเป็นการขุดเรียบร้อยแล้วก็ การเข้าร่วมนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วยังไงอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ได้แน่นอนเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ